เปิดแล้วคอร์สออนไลน์ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง อมตะวิธีในการรู้จักผู้คน เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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  ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดาวทั้งหมด สาม ดวง เล็งมายังลัคนาราศีกุม หนึ่งในนั้นคือดาวเกต สองคือดาวศุกร์ สามคือดาวอังคาร ส่วนดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับเขาเรียกกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนลาภเขาเรียกลาภะ ยังคงทับลัคนาราศีกุมอยู่ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรักเกณฑ์อุดมเกณฑ์การเงินการทองยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเพียงแต่ว่าต้องพยายามจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินดีๆนะครับและในสัปดาห์หน้านี้วาสนาในเรื่องของการเงิน นะครับถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอาจจะมีเงินพิเศษหรือว่ารายได้พิเศษเข้ามาหรืออาจจะเป็นโชคลาภอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ โดยเฉพาะวันจันทร์ที่สิบเก้า นะครับแล้วก็วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ สองวันนี้เป็นสองวันที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องเงินเงินทองทอง ส่วนในเรื่องของการงานนั้นสัปดาห์หน้านี้เป็นไปได้ว่าต้องทำอะไร นะครับเยอะแยะมากมายในเรื่องของการงานวันอังคารวันพุธและวันพฤหัสเป็นสามวันที่ดีเยอะแยะตรงนี้แต่ก็ดีนะครับนะครับไม่ได้เสียหายอะไรเลยก็จะมีเพียงแต่วันศุกร์ที่ยี่สิบสามเท่านั้น ที่อาจจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดในเรื่องของงานเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าคุณก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วยดี ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมอ่ะที่ต้องระวังจริงๆอ่ะในสัปดาห์หน้านี้ระวังเรื่องคำพูดเรื่องปากของตัวเองนี่แหละเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าดาวพุธนะครับซึ่งแทนความหมายในแง่ของคำพูด นะครับปาก นะครับมาอยู่ในเรือนอริแล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ จะเจรจาอะไรกับใครพูดดีๆครับพูดกับคนใกล้ตัวพูดกับคนในครอบครัวพยายามใช้คำพูดดีๆทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าดาวพุธเองเนี่ยไปสถิตอยู่กับดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองถ้าพูดดีนะครับกับคนในครอบครัวก็จะมีลาภผลการเงินหรือว่าอะไรที่ดีๆเข้ามาถ้าพูดไม่ดีหรือใช้อารมณ์ เสียหายนะครับขัดลาภจริงๆไปดูได้เลยเคล็ดลับอันนี้บอกกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ ดาวพุธไปสถิตอยู่กับดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยดาวพุธคือคำพูด ดาวเจ้าเรือนความรักก็คือคู่ครองนั่นแหละ นะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วพยายามสื่อสารพูดจาดีๆกับคู่ครอง เป็นสีแก่ตัวอย่างมากทีเดียว นะครับส่วนคนที่ยังโสดนะครับต้องบอกว่าในสัปดาห์หน้าดาวความรักเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนอริระวังจะไปรักเอาคนผิดนะครับ นะครับดาวอาทิตย์มันย้ายแล้วนะเออมันย้ายแล้วนะครับหรืออย่างน้อยที่สุดคือไปคุยกันอีท่าไหนไม่รู้พูดจาไม่สบอารมณ์ไม่ถูกหูเข้าอีกฝ่ายหนึ่งพานไม่อยากคุยด้วยหรือเขามองคุณผิดแปลกไปจากเดิม ก็อยู่ที่คำพูดทั้งนั้นเลยนะครับผมถึงย้ำไงว่าดาวพุธได้โคจรไปอยู่ในเรือนอริ นะครับมันไปอยู่ในเรือนของดาวคู่มิตรน่ะคือไปอยู่ในเรือนของดาวจันทร์น่ะพุธกับจันทร์เป็นคู่มิตรกันพูดดีพูดให้ดีก็ดีพูดให้เสียก็เสียนะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะติงชาวลัคนาราศีกุมเอาไว้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล